หน้าจอรถยนต์กำลังเติบโตเป็นสมาร์ทโฟนในตู้กระจก และ Android Auto กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในฐานะที่เป็นพื้นที่ทำงานหลักของผู้ขับรถยนต์ หน้าจอรถยนต์กำลังเติบโตเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และ Android Auto กำลังเตรียมเปิดตัว Home Screen Widgets เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับประสบการณ์การใช้งาน แต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นประเด็นอันจะก่อให้เกิดความแตกต่าง ในการคิดเห็นฟีเจอร์ใหม่นี้ ซึ่งมีชื่อรหัสว่า Earth จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถดึงวิดเจ็ตต่างๆ จากแอปบนโทรศัพท์มาแสดงบนหน้าจอ Android Auto ได้ โดยตรง ซึ่งรวมถึงรายงานสภาพอากาศตัวช่วยนำทาง และนาฬิกาผู้ใช้สามารถปรับแต่งหน้าจอหลักได้อย่างอิสระ และติดตามข้อมูลเรียลไทม์อย่างเส้นทางอากาศ และสถานการณ์ชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างรวดเร็ว การเพิ่ม Home Screen Widgets เต็มรูปแบบนี้เป็นการพัฒนาที่สำคัญของระบบ Infotainment ในรถยนต์ ซึ่งเปลี่ยนแปลงจากการเป็นเพียงกระจกสะท้อนสมาร์ทโฟน เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพ และสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้การแบ่งสัดส่วนจอใหม่นี้ช่วยให้ผู้ขับสามารถใช้งานแอปหลักได้อย่างสะดวก และติดตามข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติม หากคุณกำลังมองหาหูฟังไร้สายรุ่นใหม่ ลองตรวจสอบ Huawei FreeBuds Pro 4 ซึ่งเป็นรุ่นแรกที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือถ้าคุณกำลังมองหาเพลงใหม่ ในการขับรถก็อย่าลืมตรวจสอบการปรับโฉมใหม่ของ Spotify และ YouTube บน Android Auto แต่อย่าลืมว่า Google ได้ถอด Games Next ออกจาก Android Auto ด้วยเหตุผลที่น่าสนใจด้วย